อนนั้นมันยืนใช่ปะ มันก็มีผม
อืม
เหมือนคนปกติถือ นั่นแหละกระเป๋าเจมส์บอนด์นั่นแหละแล้วก็ใส่ชุดสูทเออ ดูแล้วก็เหมือนคนปกติแต่มันไม่ปกติตรงมันยืนซ้อนเสา เสาเสาเล็กตั้งอยู่ ใช่ไหม แล้วมันก็ยืนทับเสาเล็ก มันยืนแบบเหมือนมันเสาแม่งทะลุขึ้นไปเลย
อืม
แม่งกูเห็นแล้วเฮ้ยตกใจตอนแรก ก็เลยสะกิดตอนแรกสะกิดพี่ ให้ดูอ่ะดู เฮ้ยบัสนั่นเออก็เรียกพี่ดูนั่น คนอื่นเห็นฮะมีพี่เห็นฮะพี่เห็น พี่ก็เฮ้อเออใช่แล้วคราวนี้ก็หันมาพร้อมกันสองคนครับ หันมาบอกพ่อ สะกิดพ่อหันไปดูครับแม่งหายไปแล้ว กูแม่ง สองคนก็เหมือนเป็นตัวตลกยังไงก็ไม่รู้พ่อก็ไม่รู้เชื่อไหมเออ คราวนี้ก็เออก็ คิดว่าเออตาฝาดละมั้งแต่ตาฝาดพร้อมกันสองคนนี่ก็ยังไงไงอยู่มาคิดตอนโต แต่ก็หลังจากครั้งนั้นก็ไม่มีอะไรมากก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็อยู่มาแบบปกติมาเรื่อยๆ จนถึงช่วงหลังๆที่ไปศรีเมืองใหม่ไปอยู่บ้านกับผม ไปอยู่ก็เจอหลายตัวอยู่ <laughs> มันไม่น่าจะมันเยอะอะไปเจออยู่นั่นประมาณไปเจออยู่นั่นสองครั้ง
อืม
ก็ใช้คำว่าตนก็ได้ใช้คำว่าตน ใช้ตนก็ได้ไม่ใช้คำว่าตัวก็ได้ ไปอยู่นั่น ก็เป็นเรื่องปกติอะคือเจอจน เจอสองครั้งอะแต่ชิน ตอนแรกก็เดินลงบันไดอยู่ดีมีปั๊บเป็นบ้านสามชั้น ก็ลงบันไดชั้น ลงบันไดจากชั้นสามลงมาชั้นสองก็ไม่มีอะไรก็มันก็สูงที่สุดเป็นบันไดที่สูงที่สุดก็ลงมาก็เดินมาก็มานั่งเล่นคอมปกติ แล้วคราวนี้ก็ พอเล่นไปได้สักพักหนึ่งก็ เออไปอาบน้ำดีกว่าประมาณสามทุ่มครึ่ง ตอนนั้นน่ะ ก็เลยอันนี้ก็เลยลุกมาแล้วก็เดิน แล้วก็ย่าผมก็เดินหลังมา ย่าผมก็เดินตามหลังมาแล้วก็ เดินมาก็เออก็เดินตามหลังผมมาเนี่ยแบบปกติเป็นคือย่าผมก็เดินลงมาจากชั้นสามเหมือนกันก็ลงมาจะ ไปเข้าห้องน้ำข้างนอกผมจะไปเข้าห้องน้ำข้างใน ก็ผมก็เดินลงมากำลังก้าวลงบันไดชั้นที่สอง ก็ต้องตกใจ เมื่อมันมี ตัวอะไรไม่รู้เดินผ่านฟึบไปแต่ ที่แปลกใจกว่านั้นคือมันเดินผ่านจากขวาไปทางซ้าย และบันไดเนี่ยมันก็กว้างแค่เมตรเดียว ผมก็เลยหันหน้าไปดูมันใช่ปะ
เฮ้ย
ปกติมีปฏิกิริยาอะไรแบบว่าเดินผ่านสวนปุ๊บไปเราต้องหันหน้าไปดูอยู่แล้วเป็นคนถ้าเป็นคนนะมันก็จะปุ๊บมันก็จะหันหน้าไปดู แต่ว่าหันไปแล้วก็พบแต่ ตู้ เจะตู้ครับ
โอ้โห
เจะตู้โอ้โหชนปึ้งชนตู้เลย
อื้อหือ
นะ ก็เลยครั้นี้ก็เลยเออมันอาจจะมาจากทางขวาก็ได้เดินเดินทางขวาเออแล้วคราวนี้ก็หายไปเออก็แปลกเออหันไปทางขวาก็เป็นกำแพงบ้านเออแล้วก็มีกุญแจห้อยอยู่แล้วก็มีรูปห้อยอยู่
ครับ
เออก็แต่ว่าไอ้ที่เห็นน่ะเป็นผู้หญิงรู้สึกเป็นผู้หญิงที่แก่ แก่ประมาณสัก80-90เนี่ยผมขาว ก็ร่างกายคงจะผอมอยู่หรอกก็ดูจากหน้าแล้วก็หน้าผอมอ่ะคือหน้าซีดนะเออแล้วก็เดินปุ๊บไป เออก็ไม่คิดอะไรอ่ะอาบน้ำเสร็จคราวนี้ แม่งเจอวันเดียวแม่งสองตัวเลย อาบน้ำเสร็จเดินขึ้นบันไดยังใส่ผ้าเช็ดตัวอยู่ไงใส่ผ้าเช็ดตัวอยู่ก็เดินขึ้นบันได ขึ้นบันไดชั้นสองมา ก็เลยหันไปถามปู่เพราะปู่กำลังค้นอะไรอยู่ไม่รู้ ปู่กำลังค้นอะไรอยู่ไม่รู้สักอย่างหนึ่งนี่แหละ ก็เลยหันไปถามปู่ว่า ชุดอยู่ไหนเออชุดอันนี้ชุดเก็บอยู่ไหนเพราะว่าไปที่นั่นครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าชุดเก็บอยู่ไหน ก็พอถามปู่ไปปู่ก็ บอกว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหมก็เออก็แล้วไปแต่ว่าคราวนี้ก็เดินลงไปเอาชุด ก็เห็นไอ้เด็กคนหนึ่งก็เห็นเด็กคราวนี้เห็นเด็ก เป็นเด็ก เป็นเด็กเด็กที่